โอเคก่อนก็จะไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับ ผมมีเรื่องจะบอก อะไรสักอย่างหนึ่งกับคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ นั่นก็คือผมจะผมจะเพิ่มตารางลงคลิปมาแล้วฮะ เพราะว่าตอนนี้งานอย่างเยอะเลยพออยู่ป .หก <coughs> โอเค โอเคครับ ซึ่ง ซึ่งก็ตามที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ก็คือผมอาจจะลงคลิป ผมอาจจะลงคลิปช็อตวันพุธหรือไม่ หรือไม่ก็แบบ วันเสาร์ วันเสาร์ประมาณสิบโมง แต่วันเสาร์สิบโมงเนี่ยลงแน่ๆอ่ะคุณทุนไม่ต้องห่วง ส่วนที่ว่าวันพุธผมจะลงคลิปช็อตไหมผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมอาจจะไม่ว่างหรือ หรือว่างก็ได้ โอเค เรื่องที่จะบอกมีแค่นี้แหละครับ โอเค ไปรับชมคลิปต่อได้เลย เอ้ยนี่ นี่อาร์ม นาย นายออกตั้งแต่เช้านะ นายจะไม่พักบ้างเหรอ เออ อะอะไร อะไรเหรอเพื่อน นี่นายไม่ ไม่กินน้ำเลยนะ โอ้ กินน้ำบ้างเถอะเพื่อน ก็จริง เออ โอเคเพื่อน เดี๋ยวฉันกินน้ำ อ่า ไม่รู้สิว่าจะเอามา โอเคเพื่อนฝาก ใช้พลังเวทของนายหยิบมาให้หน่อยได้ไหม คิดได้เลย อืม เรียบร้อย ชิป เอาไปเพื่อน ชิป จ๋า มาแล้วเพื่อนเออ โอเค อุ้ยหล่น โอเคถึงเวลาดื่มแล้วล่ะ โอ้ย ฮ่ามันช่างอร่อย โอเคสดชื่นขึ้นเยอะเลยเพื่อน ขอบคุณมาก ไม่เป็นไรเพื่อน เอออืม เอ๊ะเดี๋ยว โดนผมตรวจจับอะไรบางอย่างได้นะครับ เอ่อทุกคุณทั้งสองคนครับ อะไรงั้นเหรอ
อะไรงั้นเหรอ
เอ่อ คือโดนผมตรวจจับอะไรได้ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ ทำให้ภาพ มันชัดขึ้นนะครับ เอ่อ ผมว่าผมน่าจะ อืม คำนวณชัดเจนแล้วแหละ เอ่อ มันคือแก๊งผ้าพันคอเหลืองครับ
จริงงั้นเหรอ
จริงงั้นเหรอ แล้วตอนนี้มันเข้าใกล้ขนาดไหนแล้ว ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรครับ มันก็ไกลอยู่นะครับเนี่ย โอ้ยฉันรู้สึกเหนื่อยมาก มากมากเลยตอนนี้ โอเค ฉันรู้สึกเหนื่อยแปลกๆ แปลกไปสุดๆเลยเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าตอนนั้น เออไอโอ้ บ้าเอ้ยทำไมฉันโง่ทำไมฉันโง่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย ที่ฉันเห็นผ้าพันคอนะฉันก็ยังไม่รู้เลยวะเนี่ย อะไรเงี้ยเหรอ อะไรเงี้ยเหรออ่ะ ก็แฮมแฮมเบอร์เกอร์ที่ฉัน ที่ฉันกินไปตอนไปซื้อ ตอนไปซื้ออาหารสิ มันมีเอ่อไม่รู้น้ำยาน้ำยาที่ทำให้ฉันอ่อนแอลงมั้ง เอาแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะนายอ่อนแอลงแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังทำลายอิฐได้สบายอยู่นะ รวมถึงแก้วนี้ด้วย นี่ นี่ปุก แล้วฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย อะไรเหรอครับ ก็ ฉันเผลอกินน้ำยาอะไรก็ไม่รู้อ่ะไปแล้วทำมันทำให้ฉันอ่อนแอลง อืมแล้ว อ๋อก็เคยจะให้ผมช่วยประดิษฐ์ ให้สินะครับ ใช่แล้ว คิดถูกเลย โอเคผมมีแบบร่างไว้อยู่นะครับผมทำไว้ตั้งแต่เอ่อสองเดือนที่แล้วแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูครับชั้นใต้ดินเดี๋ยวบ้านเรามีชั้นใต้ดินเลยเหรอ โอเคก็สองเดือนก่อนผมไปทำชั้นใต้ดินมาครับเมื่อสองเดือนก่อนเราไปซื้อเรามาซื้อบ้านหลังนี้กันไม่ใช่เหรอครับ เออก็จริงนี่หว่า โอเคเดี๋ยว พาฉันไปหน่อยฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน โอเคครับ ผักตกเลย โอ้เออ จะลงไปเดี๋ยวนะครับ ว้า โอ้ยผมหลุดเลยอือ มันอยู่ตรงไหนทีนี้ เออคุณอาร์มลองยกดูสิครับเอ่อยกไอ้ตรงนี้นะ ใช่ครับ อืมเพื่อ โอ้ my โอ้ my god แล้วแล้วก็ไอ้เหล็กตรงนี้ผมต้องให้คุณอาร์มทำลายครับ ให้มันเปิดเองไม่ได้เออ ไม่ได้ครับ โอเค อุ้ยขาผมหลุดแต่ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีน้ำยารักษาอยู่โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวฉันเอาเหล็กมาปิดประตูด้วย เผื่อมาก่อนเวลา แล้วพอจะสร้างให้เสร็จสมบูรณ์จะใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ น่าจะใช้ประมาณหนึ่งวันกว่าครับเพราะว่าผมสร้างแบบล่างไว้อยู่ ไม่ต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งครับ อ๋อโอเค งั้นลงไปกันเลยไหม โอเคครับ โอ้ย โอ้ กระโดดลงไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ฉันฉันจำสับสนอีกแล้วฮะ เหมือนสมองฉันจะเบลอไปหน่อย โอเค ฉันตามเปิ้ลลงไปด้วยดีกว่า โอ้ย โอ้ยอือ โอ้ my god นี่คือแลบของนายเหรอเนี่ย ใช่ครับ เอ่มเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาก่อนนะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เอ่อ โอเคหาเสร็จยัง ชู โอเคหาเสร็จแล้วครับ มันคือไออุปกรณ์นี้ นี่ถามจริงดินี่ เศษเหล็กโง่ๆนะ เฮ้ยมันไม่ใช่เศษเหล็กโง่ๆนะครับ เอ่ม แล้วมันคืออะไรกันเนี่ย ต้องใส่ในแขนดูสิครับ เอ่อ แล้วมันทำไมเหรอ อืม เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละครับ ลองกดปุ่มตรงนั้นสิครับ เออ โอเค เดี๋ยวฉันลองกดปุ่มเอง เอ่อ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่เห็นจะ เออ เดี๋ยว นี่มันเชือกว่าอะไรเนี่ย ชึบ ชึบ โอ้ my god ฉันสามารถโหนได้ด้วย เฮ้ย ระวังผมด้วยสิครับ เอ้ย เบรก เบรกเลย เบรกเลย โอเค ไอ้ ไอ้นี้เจ๋ง ไอ้นี้นี่เจ๋งใช้ได้ โอเค แล้วไงต่อ แล้วก็มีอาวุธอะไรอีกไหม อ๋อ ผมก็ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อน เพราะว่าผมจะจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะมาสองเดือนที่แล้วอะ เอ่อ โอเค อันนี้แหละครับ ดูยังไงมันก็ปืนไฟฟ้าผสมเหล็กชัดๆ ลองดูก่อนสิครับ โอเค ก็ได้ รู้สึกเบาขึ้นเยอะเลย เฮ้ย อ๋อ มัน มันคือเครื่องมือของผมเองเลยครับ ที่ทำให้อุปกรณ์ไร้แรงโน้มถ่วง โอ้ my god นี่นายอัจฉริยะเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวฉันลอง อ๋อ นี่มันใช้ได้แล้ว โอ้ my god ฉันน่าจะไปลุยได้อยู่มั้ง มั้งนะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมใส่เกราะไปด้วยนะครับ ชึบ โอ้ my god แล้วมีอาวุธอะไรอีกไหม เอ่อ นอกเหนือจากนั้นไม่มีแล้วครับ อ๋อ แสดงว่าหมดแล้วสินะ แต่ยังมีชุดเกราะอีกครับ ฮะ เอาจริงดิ โอเค เอามา เอามา แต่ผม ซึ่งมันเป็น อ่า มัน ซึ่งมันจะอันตรายสำหรับคุณหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดเกราะสายฟ้า โอ้ my god นี่มันสุด นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยนี่หว่า ฮะ โอเค อย่าง อย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยครับ นั่นคือเครื่อง generator ครับ อ๋อ โอเค แล้วก็อะไรต่อ โอเคครับ เดี๋ยวผม นั่นก็คือชุดเกราะ โอเค เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมไปหาก่อน โอเค กลับมา โอ้ my god นี่มันชุด ชุดอัศวินเลยนี่หว่า ใช่ครับ เดี๋ยว ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิด เร็วๆนี้แหละครับ เออ แต่ฉันไม่เอาดีกว่า ฉัน ฉันว่าฉันน่าจะอ่อนแอเกินกว่าที่ฉันจะทนสายฟ้าได้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บครับ เอาไปหลอมละลายเลยเหรอเพื่อน ใช่ครับ โอเคครับ แล้วอาวุธ เอ่อ มีแค่นี้เหรอ ใช่ครับ มีแค่นี้แหละ แล้วนี่ฉันจะ แล้วนี่ฉันจะมาเพื่ออะไร โอเค เดี๋ยวฉันเอ่อขึ้นไปด้านบนก่อน โอเคไหม เดี๋ยวฉันถอดอาวุธแล้ว อ่า ก็ได้ครับ แท็บเล็ตของผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เจอแล้วครับ เอ่อ เดี๋ยวผมตรวจเช็คดูก่อนนะครับ อืม โอ้ ไม่นะ เอ่อ อะไรเหรอ อะไรเหรอเปิ้ล มัน มันมาถึงแล้วครับ ช่า โอเค ฉันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวฉันลงมา เฮ้ย เฮ้ย รอผมก่อนสิครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกนั้นมาบุกกันแล้ว ไอ้พวกแก๊งผ้าพันคอเหลืองเหรอ ใช่แล้ว มาบุกกันแล้ว โอเค นายออกไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว นายว่าไงนะ นายจะสู้คนเดียวได้ไงเอ้า ฉันก็บอกว่าให้ออกไป ว้าว โอเค นี่เปิ้ล นายไปหาที่ซ่อนแล้ว ด้วยความยินดีเลยครับ เฮ้ย มันช่างน่ากลัวมากเลย ฉันควรจะแอบหลังตรงนี้ ตรงแถวๆตรงแถวๆนี้ หวังว่ามันจะปลอดภัยนะ ฮะ มากันแล้วสินะ ไอ้พวกแก๊งผ้าพันคอเหลือง ฝนตกตอนนี้พอดีเลย ได้รับความเย็นหน่อยฮ่า โอเค ฮะ รู้จัก รู้จักท่ามีแต่พวกหัวกะทิทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ นายปากดีนะ นายก็ปากดีอยู่นะ แต่ไม่เท่าฉันหรอก ฮะ วันนี้จะเป็นวันที่ พวกเราจะชนะ เอ อาม โอ้งั้นเหรอ มาดู มาดูกันซิว่ากองทัพเน่าๆของพวกแกจะมาสู้ฉันได้หรือไม่ โอเค ฉันขอเปลี่ยนคำพูดไอ้นั่นปากดีกว่าฉันอีก อืม โอเควัสสวัสดี ขอ ยินดีที่ได้รู้จักอ่าฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักนายเหมือนกัน คนที่ คนที่สร้างน้ำยาอ่อนแอและแผน และแผนอันสุดยอดนั้นขึ้นมา โอเค ตอนนี้ เรามีกำลังพลเยอะมาก โอเค คุณหัวโดครับ อะไรเด้อ ผม เริ่มโจมตีได้อยู่ครับ รอให้มาโจมตีมาก่อน ต้องมันต้องไปตามแผนของเรา ทำไมมันเมื่อไหร่มันจะเริ่มโจมตีอยู่เนี่ย โอเคงั้นโจมตีก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ แล้วก็ปล่อยเชือก เทคสอง What? เฮ้ยตามแผนของเรา ไปดักมาซะ เดินคุบ เฮ้ยนั่นมันพลังบ้าเลยวะเนี่ย พลังของฉันคือการการแยก การแยกส่วนเลย ฉันก็เลยทำให้คอตัวเองหันหลังมาแบบนี้ได้ ฉันเริ่ม ฉันเริ่มจะงงๆแล้วนะ เฮ้ย ชาร์จเลย ชาร์จมาใส่ฟ้า เฮ้ยเย่แล้วมันกำลังชาร์จมาใส่ฟู บรรยากาศฝนตกแบบนี้ด้วยถ้า ฉันธาตุสายฟ้า ฉันถนัดสายฟ้าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ฉันถนัดที่สุดไม่ใช่สายฟ้า โอเค พวกแกเตรียมตัวตายกันหมดหรือยัง?